วันนี้เราก็อยู่กับ PC Handheld นะครับ กับเครื่อง ROG Ally เป็น Ally ตัวแรก จริงๆ คลิปนี้ไม่ได้จะมารีวิวเชิงเทคนิคอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าจะมาแชร์แบบประสบการณ์ที่ใช้มาว่า PC Handheld เนี่ยใช้งานเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะเข้าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อยากให้เข้าใจก่อนว่า Pain Point ของ PC Handheld เนี่ย มันก็คือ PC ครับ คือเราต้องด้วยความที่เป็น PC อะเราต้องมีความเข้าใจฮาร์ดแวร์ในระดับหนึ่งว่าฮาร์ดแวร์เราเนี่ยแรงประมาณไหน อย่างที่ลองทดสอบมาเนี่ย CPU C1 Extreme นะครับบนเครื่อง ROG Ally เนี่ย ความแรงของ CPU แพ้ Ryzen 7 5700X ของ Desktop นะ ประมาณ 5-10%ก็ถือว่าแรงนะ ส่วน iGPU เนี่ยก็คือกราฟิก on board on GPU แรงอยู่ที่ประมาณ GTX 1650 ของแล็ปท็อปทำไมต้องแล็ปท็อปเพราะว่าการ์ดจอของแล็ปท็อปกับของเดสก์ท็อปอะมันความแรงแตกต่างกัน ถ้าเทียบรุ่นเดียวกันเนี่ย 1650 ของเดสก์ท็อปเนี่ยจะแรงกว่า แล้ว iGPU ของตัวเนี้ยมันแรงประมาณของแล็ปท็อป แล้วแรมระบบของเครื่องเนี่ยมีให้ 16 จิก แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องแชร์ให้กราฟิก on GPU 4 จิก นั่นหมายความว่าแรมการ์ดจอเราจะมี 4 จิก แล้วแรมระบบเราจะเหลือ 12 นี่คือ condition ที่เราแบบต้องรู้ แค่พูดถึงเรื่องสเปคของตัวเนี้ยมันก็เริ่มแบบตึงๆแล้วใช่ไหมสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจกับคอมพิวเตอร์มากเนาะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ เพราะว่าเราไม่สามารถโหลดเกมติดตั้งแล้ว enjoy เหมือนคอนโซลได้โดยที่เราไม่ปรับอะไรเลย มันทำไม่ได้ ในส่วนของการ test นะครับ ผมก็จะ test แบบ handheld เป็นหลักนะ แต่ว่าต่ออะแดปเตอร์ใช้แล้วก็ปรับโหมดเป็นโหมดเทอร์โบ 30 วัตต์ จากที่ลอง test เนี่ย บอกเลยว่าเกม Triple A นะครับ ถ้าไม่ใช้ upscaling เนี่ย บอกเลยว่าเหนื่อย คือตึงอะตึงมือเลย แล้วทุกเกมนะครับที่ test เนี่ย ปรับความละเอียดเป็น Full HD เดี๋ยวมาดูเกมแรกกัน Genshin Impact เนี่ย ปรับความละเอียดเป็น Full HD แล้วก็กราฟิกเป็นสูงสุดเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ 50-60 แต่ว่ามันก็ไม่ได้นิ่งอะ่ะ มันก็มีหล่นไปแบบ 45 48 บ้าง ก็คือแบบมีหลัก 40 ให้เห็นอะ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าเป็นที่แรมนะ เป็นที่แรมระบบเนี่ยมันมีแค่ 12 จิก มันเลยแบบตึงอะ่ะ แต่พอลดความละเอียดจาก 1.0 อ่ะ คือ render scale 1.0 เป็น 0.9 ก็คือเกาะ 50-60 ได้แบบไม่เหวี่ยงละ ต่อมาเป็น Forza Horizon ตรงนี้ก็ปรับ Medium แล้วเปิด FSR เป็น Balance ก็ได้ frame rate อยู่ที่ประมาณ 70-80 ก็คือเล่นได้ Enjoy ได้เลย Apex Legends ปรับต่ำสุดเท่าที่จะต่ำได้ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 ก็เล่นได้นะ เล่นแบบแก้ขัดนะเล่นได้เลย Rainbow Six ปรับต่ำสุดเหมือนกัน แต่ว่าปรับ FSR 2.0 เป็น Balance ก็ได้ 70-90 เฟรม จากที่ลอง test เนี่ย มันก็เล่นได้อะมันก็ถือว่าโอเคไหมอะจริงๆมี Dota 2 ด้วยนะเหวี่ยงประมาณแบบ 55 60 70 ประมาณนี้ไม่เกินไปกว่านี้ ลอง test Dota 2 ด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่าย footage มา โดยภาพรวมของแบบการใช้งานนะ ของแบบพลังดิบเนี่ย มันก็ไม่ได้ดิบทุกเกมหรอก ก็มีเปิด FSR ช่วยบ้าง มันก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ เล่นได้ enjoy ได้ ไม่ได้แบบ เล่นแล้วแบบขัดใจอะ่ะ แล้วก็มีการ test อีกอย่างหนึ่งคือการต่อ dock ขึ้น การต่อ dock เนี่ยเจอปัญหาอยู่นิดนึงก็คือ Raptor 65 วัตต์ที่ผมใช้อ่ะ มันไม่สามารถเปิดโหมดเทอร์โบ 30 วัตต์ได้ มันจะโดนปรับลดเหลือแค่ 25 วัตต์ เพราะว่าไฟอ่ะมันจะถูกแชร์ให้ตัว docking เพื่อเอาไปยิงขึ้นจอใหญ่ เอาไปเลี้ยงไฟต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดพวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ docking mode แล้วได้กำลังไฟแบบ 30 วัตต์เต็มๆเนี่ยอาจจะต้องหาอะแดปเตอร์ที่เป็น PD charge เนี่ยกำลังไฟสูงกว่านี้อาจจะแบบ 80 วัตต์ 100 วัตต์พวกนี้ แต่ถ้าเทียบกันเนี่ยระหว่าง 25 วัตต์กับ 30 วัตต์เนี่ย frame rate มันต่างกันประมาณ 5 เฟรมอะเท่าที่ลองสังเกตดูนะ ถ้าเกมไหนมันเกิน 60 เฟรมอยู่แล้วอะอันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้มีนัยยะขนาดนั้น แต่ถ้าเกมไหนที่ต่ำกว่า 60 เนี่ย อันนี้คือรู้เรื่องเลย แต่ว่าการใช้งานจริงๆ เนี่ย คือเราก็ไม่ได้แบบทารุณกรรมเครื่องอะไรขนาดนี้นะ อย่างแบบ setting หลักๆที่ใช้เนี่ย ก็คือ ผมจะใช้เป็นแบบ handheld เนาะ ไม่ได้ต่อขึ้น docking แล้วปรับความละเอียดของหน้าจอเนี่ยเป็น HD คือ 720 แล้วเปิด RSR Upscale ความละเอียดจาก 720 กลายเป็น 1080 ก็คือ Upscale จาก HD ธรรมดากลายเป็น Full HD และเปิด AFMF เพื่อรีด frame rate ด้วยความที่พลังดิบมันก็ไม่ได้แรงมากอะเราก็เลยต้องใช้ระบบ Upscaling ช่วยเนาะ อย่าง Genshin เนี่ย เปิด RSR Upscale จาก HD เป็น Full HD แล้วก็เปิด AFMF คือ AMD Fluid Motion Frame เนี่ย Genshin และ Forza Horizon 5 จากทรงๆประมาณ 60-70 อะขึ้นมาประมาณ 100-110 ได้เลย คือเราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน พอเราเปิด AFMF แล้วเนี่ย เราก็ต้องแลกกับความที่ภาพมันจะไม่ชัดเท่าเราเล่นแบบพลังดิบ แต่ว่าด้วยไซส์จอแค่ 7 นิ้วอะ การที่ภาพมันเบลอไปนิดหน่อยอย่างเงี้ย คือก็ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น คือต้องมานั่งจ้องจริงๆว่า อ๋อ อันนี้คือเปิด Upscale ช่วยนะ ที่พูดมานะครับ ก็เหมือนจะดูดีใช่ไหม แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนค่อนข้างหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องราคาต่อประสิทธิภาพ คืออยากเข้าใจว่า ความแรงกับความสะดวกในการพกพาเนี่ย มันจะสวนทางกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แรง คุณก็ต้องยอมละทิ้งการพกพาไป แต่ถ้าคุณอยากได้ความพกพาแบบคล่องตัว คุณก็ต้องยอมเสียสละความแรงไป เพราะว่าถ้าเทียบกันกับ PC ตั้งโต๊ะเนี่ย งบประมาณ 15,000 คือ ROG Ally เครื่องขาวเนี่ยประมาณ 15,000 เนี่ย เริ่มหาได้แล้ว พวกแบบตามวันแบบ Payday หรือวันเลขเบิ้ลเงี้ยหาได้ไม่ยาก ราคาเดียวกันเทียบกับคอม คือเกมเดียวกันอย่าง Forza เนี่ยคอมคือปรับ High ปรับ Ultra คือได้เป็น100เฟรมอะการ์ดจอแบบประมาณ RX 6600 4060อะคือมันไปโน่นแล้วอะในงบประมาณ 15,000 บวกลบ จริงๆจริงๆมันก็จะเกินนี่ไปหน่อยนึงแหละประมาณแบบ 17,000 18,000 แต่ว่าด้วยราคาที่มันอยู่ใน range เนี้ยมันแบบต่างกันไม่เยอะอะคือมันแรงกว่ามากๆ แถม 15,000 เนี่ย คือทุกวันนี้คุณได้ Play 5ตัวอ้วนแล้วนะ ช่วงที่มันลดอะถ้าเป็น slim ก็ประมาณ 17,000 18,000 นี่แหละตรงนี้ก็อยากให้เข้าใจไว้ pain point อีกอย่างหนึ่งก็คือ ROG Ally เครื่องขาวเนี่ยแบตมันน้อยมาก คือใช้ได้ประมาณ 1 ชั่วโมง ต้องพก power bank ตลอด ถ้าจะเล่นข้างนอกนานๆ แล้ว storage ที่ให้มากับเครื่องเนี่ย แค่ 512 จิก แถมมันยังเป็นขนาด M.2 2230 ซึ่งเป็นตัวเล็กแล้วราคาเนี่ย มันต่างกันประมาณ 50%เลย คือบวกเพิ่มไปอีก 50%จากไซส์ปกติที่มันเป็นตัวยาวอะถือว่าเป็นข้อเสียค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แต่ว่า ROG Ally X เนี่ย ตัวเครื่องสีดำเนี่ย ก็ถูกแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็คือแบตอยู่ได้ประมาณ 2 ชั่วโมง SSD เริ่มต้นเป็น 1 เท แล้วก็เป็นไซส์ตัวยาวที่ใช้กับ PC Notebook แต่ก็แลกกับราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมประมาณหมื่นกว่าบาท โดยรวมนะถือว่าเป็นเครื่องไฮบริดที่ดีมาก ถ้าจัดหมวดหมู่นะคือผมสามารถยัดไปอยู่กับ Nintendo Switch ได้เลย เพราะว่ามันคืออุปกรณ์ handheld ที่มีหน้าที่เหมือนกัน ออกไปข้างนอกคุณสามารถพกพาออกไปเล่นได้ กลับมาบ้าน กลับมาต่อจอใหญ่เล่นได้ นี่คือจุดแข็งของมัน แต่ถ้ามองในเรื่อง performance แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงอะเพราะว่า Nintendo Switch มันออกมากี่ปีแล้วอะคือนานมากๆแล้ว ออกเครื่องใหม่สักทีเถอะพี่ พี่ลากตั้งแต่ยุค Play 4อะยัน Play 5มันจะท้าย gen แล้วเนี่ย Nintendo Switch พี่ยังไม่ปล่อยเครื่องใหม่เลย ตั้งใจว่าจะซื้อเครื่อง handheld มาใช้เนี่ย ช่วงสิ้นปี 2024 เนี่ย ยังน่าใช้อยู่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เดินทางบ่อยแล้วแบกโน้ตบุ๊ก gaming มันหนักอะหรือว่าชอบนอนเล่น PC handheld มันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ คิดเห็นยังไงกับเครื่องเล่นเกม PC handheld ลองมาแชร์กันได้นะครับ